อือลุกลุกว่าไรเด้มตาเหนียวเอ้าอุ้ยอุ้ย อุ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยลุก <laughs> โอ้ยลุกว่าไรเด้มนี่อุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยขาหลังใส่พี่หลงซะเนาะจะจะจะ สวัสดีครับสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆคนทุกๆท่านวันนี้เรามาชมบรรยากาศ ก่อนเปิดโรงเรียนครับก็จะผ่อนคลายแบบนี้นะครับหมูอ้วน <laughs> ได้เวลาเล่นนะครับแม่แม่ ผ่อนคลายแบบนี้นะครับ โอ้โห ดูครับผม เป็นหมีแพนด้าเลย อืมครับผมบรรยากาศ บ้านดาวของเรา ช่วงยามเช้าๆนะครับผม คึกมากครับวันนี้ ส่วนหนูน้อยมหัศจรรย์ของเราก็ปกติครับ ดูนะครับ เจ้าเอ้ยมานี่เร็ว เจ้าเจ้าเจ้า เจ้าเอ้ย เอิ้นอย่างยินบ่นี่อี อี เราต้องผูกไม่ให้น้อง ถึงกันนะครับถ้าถึงแล้วบันเทิงนะแม่แม่วันนี้พ่อเลินไม่อยู่ด้วยพ่อเลิน เอาพี่หมื่นล้านไป ทำลิฟต์นะครับต้องขอบคุณแม่แม่ตีทุกคนทุกท่านที่สนับสนุนคะแนนเข้ามาให้ อ่าพี่หมื่นล้านของน้องจันเจ้านะครับ <laughs> พี่หมื่นล้านของน้องดาวนะครับผม <laughs> ไปทำลิฟต์แล้วนะครับตอนนี้ไม่รู้ว่าทำกี่วันนะครับ เดี๋ยวเสร็จยังไงเดี๋ยวจะให้พ่อเลินรีวิวให้ชมนะครับผม อืมอันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับ เพื่อนนอนลงเร็ว นอนลงเล่นเร็วเร็วเร็ว นอนเล่นโชว์พี่ปื้มหน่อยเร็ว เอ้ย เอ้ยเอ้ยโกรธแล้วโกรธแล้วเอ้ย เอ้ย <laughs> นี่นะครับผมชิวๆครับวันนี้ยามเช้าก่อนเปิดโรงเรียนอนุบาลนะครับผม ดูครับโอ้โหง่าง่าโอ้ยง่าแหงเง่าอยู่แหงไปเล่นดิน อย่าให้หักนะอ้วน บางวันเนี่ยโอ้โหโซ่ยาวหน่อยเนี่ยโอ้ยเอาโซ่พาดงาเสียงดังกรึ๊ดเลย <laughs> เอานอนลงเออเออนะ โอ้บอกให้นอนก็นอนโชว์นะโอ้โหโอ้โหโอ้โหท่าเท่มากโอ้โหโอ้โหโอ้ยโอ้ย ท่าเท่มากเลยอ้วน โอ้ยเบิ่งคุณเอาขาขำเสา โอ้โกปัญหาเนาะ อือลุกลุกว่าไรเด้มตาเหนียวเอ้าอุ้ยอุ้ย อุ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยลุก <laughs> โอ้ยลุกว่าไรเด้มนี่อุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยลุกได้แล้วลุกได้แล้ว เฮ้ยเกือบไม่รอดนะอ้วนเนาะ โอ้โหโอ้โห บรรยากาศยามเช้าๆนะครับผม ดูครับนอนแล้วอ้วนดาวนอนแล้ว อ้วนบอกวันนี้รอกินกล้วยแม่ๆกับย่าแม่ๆเลยครับโรงเรียนอนุบาลช้างโขงของเราเปิดมาวันนี้ อู้ปูอุ้ย โอ้ยลุกได้แล้วโอ้โหเอาโชว์หล่อนะยิ้มโชว์หล่อเออยิ้มหน่อยเออ โอ้ยแสงทำไมไม่ดีเลยแสงวันนี้ เออโชว์หล่อหน่อยแหมอย่าเอาง่าไปเล่นกับเสาที่ล่ะ โอ้ยบังบังจ้าเอ๋ใครเห็นน้องดาวไหมครับน้องดาวบังเสาอยู่ครับเฮ้ย เฮ้ยดูเฮ้ยมันง่าเฮ้ย เออ เออ มีงงาไปเล่นกับเสาอีก เฮ้ย โอ้โหนอนโชว์จับจับเอาคานมาคานมาจับจับ โอ้ยลุกแล้วลุกแล้วเราต้องถอยแล้วครับ พอดีว่า ไม่ค่อยถูกชะตากันนะครับ <laughs> อย่าเสกนะอ้วนวันนี้อย่าเสกนะ เล่นไปเลยพี่ปื้มมาถ่ายคลิปไปเฉย เอาเอาพี่หลงไปเล่นกับน้องแล้วไปเฝ้าน้องแล้ว เอาพี่หลงนอนเฝ้าน้องเร็ว ระวังโดนขาหลังดาวนั่นนะเอาพี่หลง เจ้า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  เจ้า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  โอ้ยดาว ไหนบอกเป็น สัตว์คู่บุญกันทำไมขาหลังใส่กันเนี่ย <laughs> นี่เป็นบางช่วงเนาะดาวเนาะช่วงเราคึกเนาะพี่หลงกวนนะพี่หลงไปนอนนู่นแล้วพี่หลงบอกไม่กวนแล้ว ดูครับบรรยากาศ ตอนนี้ก็โอ้ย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 หินหินหินโอ้ยเจ้าเจ้า ตอนนี้ก็ยังไม่ให้น้องกินอะไรนะครับงดไปก่อนนะครับแม่แม่กำลังช่วงเช้านะครับ นี่ได้ให้ได้กินน้ำหมดแล้วโอ้ยพี่หลงพี่หลงมาเล่นกับดาวหน่อยชี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขาหลังใส่พี่หลงซะเนาะจะจะจะ โอ้ยว่าตะยกกล่องขึ้นมีแต่คอนเทนต์ในบ้านนี่เจ้า ถอยดีกว่าครับถอยเจ้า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  อารมณ์บัดจอยครับน้องดาวอารมณ์บัดจอยแล้ว อุ้ยเจ้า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  โอ้พี่ปื้มไม่ให้กล้วยกินนะอ้วน บอกว่างดงดของกินโอ้โหโอ้โหโอ้โหโชว์ท่าโอ้โหเนี่ยเนี่ยโอ้ย โอ้ยทางคุณก็คึกคุณโอ้ยแจ็คสิเบิ้งฟังได้ดี โอ้ยดูดูดูโอ้ยทางนู้นก็คึกครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยช้างตกมันครับคึกคึกแล้วครับ <laughs> อุ้ย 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 โอ้ยอ้วนอ้วนก้อนหินนั่นน่ะไม่เอา ปื้มหัวแตกมาทำไงเนี่ยไอ้เจ๊โฉโยมีการหลอกล่ออีกนึกว่าจะปาโอ้ยมีการหลอกล่อโอ้ยเพื่อนเพื่อนเออเออยิ้มยิ้มโอ้โหโอ้เท่ไหมครับผมเท่ไหมครับ เออเท่อะอ้วนเออโอ้โอ้โอ้โหมองหินเล่นอีก ไอ้จุ๊บอย่านะอ้วนไม่เอา เออบอกฟังอยู่ตลอด ถ้าเป็นดินน้องจะเสกนะถ้าเป็นหินน้องไม่ไม่โยนนะแม่แม่รู้ความมากนะ แบบเสกพ่อได้ไล่เข้าซื้อนะไม่อยากทำเราเราเจ็บนะครับโอ้ยโอ้ยนอนแล้ว เย็นนะครับดินตรงน้องจะเป็นดินชื้นๆหน่อยนะครับเพราะเลินรดน้ำกับดินตรงเจ้านะครับ น้องก็จะเย็นได้เล่นสบายใจนะครับผม ดินเย็นๆนะครับ ดูครับปากเป็นชมพู่อองตองคนนะ เออเอาเจ้าขาหลังใส่พี่ดาวดิ เจ้าขาหลังใส่พี่ดาวเร็วไปจุ๊บอุ้ย อุ้ยอุ้ยพี่ดาวลุกไม่ขึ้นอีกแล้ว อ้วนมากแล้วนะอ้วนดู ลุกยากแล้วโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้ยโอ้ย โอ้ย ลุกยากมากครับ อือโอ้ยลุกไม่ขึ้นเออโอ้โหขึ้นแล้ว โอ้แอคท่าจะโอ้ย โอ้ วันมาสิเจ็บ เล่นคักเล่นแน่ เออเอ้ยอ้วนบอกใครดุผมเมื่อกี้ถอยดีกว่าครับถ้าลุกแล้วถอยเลย โอ้ยเจ้าก็จะได้หินแล้วทีนี้เอา ได้นี่ ศึกสองพี่น้องจัดการกันดิเออเอาจัดการเลย ส่วนแม่แป้งก็อ้ยฉันละกุ้มใจดูแม่แป้งนะครับ ดังไปเบิดแล้วแต่บ้านนี้นะครับดูพี่เดือนอยู่นู่นนะพี่เดือนนู่น นู่นนะครับสบายเลยพี่เดือนเนี่ย สบายกว่าเพื่อนเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืมนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูพี่เดือนดีกว่าเดี๋ยวแม่แม่ว่าดูแต่น้องดาวดูแต่เจ้านะครับแต่จะพาดูแบบทั้งคลิปมันก็ยังไงอยู่นะครับแม่แม่บางที เอฟ ซี ที่ อาจจะติดตามน้องดาวแต่ไม่ได้ติดตามน้องเดือนบางที ก็นานๆมาดูทีเดี๋ยวก็จะด่ากลัวดราม่าครับเรื่องโซ่นะครับแม่แม่นี่ พี่ชายของเราคึกเหมือนกันครับแฉะเหมือนกันครับนี่แล้วก็ฉีดน้ำไม่ให้เล่นเหมือนกันนะครับนี่ ก็มีตำแหน่งที่ได้เล่นฮะตอนนี้เริ่มรู้สึกว่าจะคึกนะแม่แม่วันนี้ ดูครับโอ้โหเสกอีกแล้วโอ้โหคึกนะครับเนี่ยนี่แหละครับทำไมเราถึงต้องใส่สองขาไว้บางที วันหนึ่งพันกว่าอารมณ์นะครับพี่เดือนอยากจะใจดีก็ใจดีอยากจะเงียบก็เงียบอยากจะคึกก็คึกตอนนี้ก็ออกอาการคึกนิดนึงนะครับเนี่ยเสกดินเสกอะไรแล้วนะครับ แล้วแต่อารมณ์เลยหนึ่งวันช้างหนุ่มหนึ่งวันเนี่ยพันอารมณ์นะครับแม่แม่เราก็ไม่รู้ว่า น้องจะตกมันวันไหนน้องจะคึกช่วงไหนนะเฮ้ยเจ้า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 ปะ เดี๋ยวเฮ้ย เดี๋ยวเฮ้ยเห็นไหมครับนี่แหละครับ <laughs> สุดหล่อของเราวันนี้อารมณ์ปจอยเหมือนกันทั้งบ้านเลย อ่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องปิ๊บอ่าพังจันเจ้า by ปลื้มปอนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเสียงบ๊ายบาย บ๊ายบายเสียง <laughs>